สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วยต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะ
สวัสดีครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะวันนี้วันที่ 4 เมษายน 2558 แล้วนะคะ
ครับ
รายการของเราก็ขึ้นสู่ปีที่ 9 แล้วค่ะอ้าย
ครับแหมวันนี้เรามาฉากใหม่ แฟนๆรายการเราว่าเอ๊ะน้ำตกไปไหนล่ะคือวันนี้เรามา ที่หลายท่านที่เป็นแฟนรายการเรานะครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกเมื่อ 9 ปีที่แล้ว
เมื่อ 9 ปีที่แล้วเราเริ่มมาแถวๆเนี่ยฮะบรรยากาศนี้นะฮะในแถวๆนี้นะครับที่ตึกกรมดิษฐ์
ค่ะ ค่ะ ใช่เป็นเทปที่
นะครับ
2 ของเราแล้วก็สัมภาษณ์คุณ
ครับ
วิกรมนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้พูดคุยกันต่อนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเวลา
ครับ ค่ะ
เร็วมากตอนนั้นจำได้เลยว่าไอ้ยังเพลียวกว่านี้นะคะ
นั่นน่ะสิ <laughs> มีคน
ไม่อยากเอาเทปวันนั้นมาให้ดู
เดี๋ยวให้ทีมงานไปเอาเทปมาดูแป๊บหนึ่งก็ได้นะให้ดูเขาบอกว่าตอนนั้นนะผม อาจารย์สมฤทธิ์ผมดกดำแล้วก็ผิวเนียนกว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อกี้มีเพิ่งมาบอกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็รูปร่างก็สะอดสะองกว่านี้นะคะ
แต่แหม่มเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนเลยนะเขายังสวย
การเวลาเขาบอกการเวลานี่ ทำร้ายคนจริงๆนะคะ
นะ มันทำร้ายตรงไหนนะไม่เห็นว่าทำร้ายเลย
ก็สำหรับใครที่ยึดติด
การยึดติดก็จะทำร้ายนะฮะไปดูภาพเก่าแล้วน้ำตาไหลเลยนะครับ
ก็ถ้าเรายอมรับใช่ไหมคะว่าโอ้มันก็เป็นเรื่องแบบนี้แหละสังขารมันก็ไม่เที่ยงนะคะ
ครับ ใช่แม่มขอนิดหนึ่งนะฮะพอพูดถึงอนิจจังเนี่ยนะครับผมอยากเล่าให้ท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เร็วๆนี้นะไอ้ก็ไปงานไปทำรายการ
ค่ะ
ช่วยเพื่อนฝูงเราเนี่ยนะครับนิดหนึ่งเด็กก็มาลาไอ้แยกกันกลับเขากลับกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
2 ชั่วโมงเนี่ยก็เนี่ยเขาเห็นเป็นตัวอย่างเงี้ยฮะมากราบอาจารย์ผมกลับก่อนนะโชคดีนะเดี๋ยวเจอกันนะไอ้ก็นอนพักอยู่ที่ประจวบอีก2 ชั่วโมงมาไอ้ไปเจอเขาที่โรงพยาบาล
อ๋อ
แหลกเป็นชิ้น
โอ้
ไอ้ก็
นี่ไง
มองแล้วก็ปรงนะแม่มว่านี่คือเหมือนผมนึกไอ้นึกถึงคำพูดพระเจ้านะคืออสุภะคือเรามองว่านั่นถ้าเป็นของเราเราก็จะเป็นอย่างเนี้ยชีวิตเราแตกดับได้ตลอดเวลาเราอย่าประมาท
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับเราก็สงสารเขา
ค่ะ
อนุโมทนาอยากให้เขาไปได้ดีๆก็ทำจิตนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนะแค่2 ชั่วโมงแม่ม
ไม่น่าเชื่อนะ
นะครับแต่นี่คือความจริงนะแม่ม
ความจริง
นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราสวยนี่ที่เรางามที่เราจะแก่หรืออะไรไม่แก่ก็ตามมันแล้วแต่นะทั้งหมดเป็นความจริงและยอมรับความจริงและในที่สุดเราก็หนีความตายไม่พ้นนะครับซึ่งมันอาจจะมาเร็วมาช้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะยอมรับความจริงและจะเป็นสุขครับนะแม่มีประชาสัมพันธ์
ค่ะ ใช่ กิจกรรม <laughs> มีกิจกรรมอานาปานสตินะคะซึ่ง
<laughs> ครับ
เราก็จัดให้กับเด็กๆแล้วก็เยาวชนกันมาพร้อมกับรายการของเราเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยเด็กๆอายุ 8-16 ปีก็ได้ไปนั่ง กิจกรรมอานาปานสติที่ศูนย์ธรรมธานีเช่นเคยนะคะเราไปฟังว่าเด็กๆเนี่ยได้อะไรจากการไปนั่งสมาธิครั้งนี้กันบ้างนะคะ
เชิญครับ
อันนี้ครั้งแรกครับ ผมรู้สึกว่าการนั่งสมาธิมันเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเราในชีวิตประจำวันได้ครับ ถึงแม้เราจะวัยไหนก็ได้ แต่ว่าการมีสมาธิกับอะไรบางอย่างก็ได้ มันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเยอะเลยครับ
คือคุณแม่ก็ปฏิบัติทางแนวทางนี้อยู่แล้วอะค่ะเพื่อให้ลูกได้รู้จัก อานาปานสติเบื้องต้นกันในการควบคุมอารมณ์ดูจิตตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณช่อง3นะคะคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีมากค่ะเด็กๆจะได้เริ่มต้นอย่างถูกวิธีค่ะทั้งการหายใจเข้าหายใจออกและการดูจิตของตัวเองนะคะ
มาครั้งแรกเลยค่ะ สามารถแบบ หายใจเข้าไป แล้วก็รู้สึกแบบถ่ายเทแบบมีสมาธิจดจ่ออยู่กับลมหายใจค่ะ
ครั้งแรกค่ะ หนูสมาธิสั้นค่ะทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่านค่ะ แล้วก็สามารถมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งสิ่งเดียวได้ในเวลาประมาณ 30 นาทีหรือมากกว่านั้นค่ะ
ครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกก็ไปใช้ในห้องเรียนค่ะ ก็ทำให้มีสมาธิแล้วก็เรียนหนังสือในห้องเรียนได้ดีมากขึ้น คะแนนบอก ก็ถ้าอยากผลการเรียนดีขึ้นก็ต้องมานั่งสมาธิ
ครั้งที่หนึ่งครับคุณแม่บอกว่าให้มาจะได้บุญ ได้ สมาธิ สมาธิคือ ไม่เราอ่านหนังสือเก่ง รู้สึกสบายใจไม่ได้เครียดมาก ก็คือเหมือนหายใจแบบ เร็ว ตอนหลัง มันรู้สึก ช้าลงครับ ได้ สติ
ค่ะผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านนะคะอ้ายที่พาเด็ก ๆ ไป กิจกรรมอานาปานสติเนี่ยนะบอกว่าต้องขออนุโมทนากับทางช่อง
ครับ
3 จริง ๆ ที่ได้จัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
ก็ยังมีอีกหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจอยากจะให้บุตรหลานของท่านเนี่ยไปนั่งสมาธินะคะ ก็ลองติดตามเราจะขึ้นตัววิ่งอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับมาส่วนของพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกวันนี้เป็น คำพูดอันคมคายและก็ลึกซึ้งมากนะครับของเซอร์เอ็ดวินอาร์โนลด์เซอร์เอ็ดวินอาร์โนลด์เนี่ยเป็น กวีนะเป็นชาวอังกฤษนะครับแล้วก็ท่านเดินทางไปที่อินเดียและท่านประทับใจในพุทธประวัติครับก็เขียนหนังสือเป็นบทกวีภาษาอังกฤษนะครับดังมากๆนะฮะชื่อว่า The Light of Asia ก็มีแปลเป็นภาษาไทยว่าประทีปแห่งเอเชียนะเป็นแรงบันดาลใจให้โลกตะวันตกว่างั้นเถอะนะครับตอนหลังจากเอ็ดวินอาร์โนลด์ก็ได้รับ บรรดาศักดิ์เป็นเซอร์นะครับท่านพูดว่าข้าพเจ้าเคยกล่าวมาแล้วบ่อยครั้งและจะขอกล่าวย้ำอีกว่าระหว่างพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นั้น มีสายสัมพันธ์ทางสติปัญญาอยู่ใกล้ชิดกันมากนะครับก็เป็นการสรุปว่าระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่เรากำลังชื่นชมกันเนี่ยกับพระพุทธศาสนาซึ่งมีเมื่อ 2,500 ปีที่แล้วเนี่ยเซอร์เอ็ดวิน อาร์โนลด์บอกว่าทั้งสองเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดกันมากก็ประมาณว่าอันเดียวกันนั่นแหละนะครับ
ค่ะค่ะแล้วก็แบบ
มีเหตุมีผล
ใช่แล้วก็เมื่อหลายปีก่อนคุณหมอบัญชา
นะ ครับ
นะคะก็ได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ทำมาเป็นภาพยนตร์นะคะประทีปแห่งเอเชีย
ครับ ครับ ครับ
มาเรียกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะแล้วก็เชิญทุกคนไปชม
ครับ อ๋อ
แบบก็ได้ชมด้วยนะคะ
นะครับ
ค่ะส่วนแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะอย่างที่เกริ่นบอกกับคุณผู้ชมไปตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วนะคะว่าเป็นแขกรับเชิญคนที่2ของรายการของเรานะคะแล้วก็อ้ายเนี่ยก็คงไม่ได้เจอกันมา9ปีแล้ว
อืม 9 ปีอืม
นะคะ 9ปีแล้วนั่นก็คือคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะคะสำหรับคนอื่นๆเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้โหคุณวิกรมเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีพันล้านนะคะ
ครับ อืม ครับอืม
แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะที่จะมาปฏิบัติธรรม
อ่าฮะ ครับอืมอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ใครที่ติดตามเรื่องราวของคุณวิกรมมาโดยตลอดเนี่ยก็จะรู้เลยนะคะว่า
ครับ ฮะ
ส่วนใหญ่แล้วจะมีเวลาในการศึกษาธรรมใช่ไหมคะเพราะว่า
ฮะ อืม
หลังๆมาจะเห็นว่าคุณวิกรมเนี่ยจะพูดคุยหรือว่าเขียนเนี่ยนะคะก็มีเรื่องของธรรมตลอดเลยโดยเฉพาะหนังสือผลงานเล่มล่าสุดนะคะ
ครับ อืม ครับผม
คาถาชีวิต 2เนี่ยนะคะ
นี่ นะ
และแม่รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างนี่คือธรรมะเลยนะเนี่ยแม่ก็เลยคิดว่าแล้วก็
อืม
เลยคิดว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาพูดคุยกับ
ครับ
อืม
คุณวิกรมกรมดิษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
คุณวิกรมครับผม
ครับ
ค่ะคุณวิกรมค่ะ9ปีแล้วนะคะที่คุณวิกรมเนี่ยเคยอนุญาตให้เราเนี่ยได้ใช้สถานที่แห่งนี้แล้วก็รวมทั้งเป็นแขกรับเชิญของเราด้วย
อืมอืมอืม
นะคะจำได้
อืม
ใช่
ไหมคะ
เร็วนะ
เร็วมากค่ะ
ครับ
9 ปีเนี่ยตอนนี้ผมก็62แล้วนะ
โอ
อืม
แต่ก็
้
อืม
โงเห้งอาจจะเหลือสัก42เพราะว่าหยุดมันไว้
อืมอืมอืม
เห็นไหมผิวพรรณผ่องใส
เออเออฮะ
นักธุรกิจบางทีเนี่ยเรามองแววตาเราจะบอกว่าโอ้โหบางทีเครียดนอนไม่หลับอะ
อืมอืม
แต่ว่าคุณวิกรมไม่เลยนะคะ
อ๋อผมนี่ง่วงเมื่อไหร่ก็นอนมันนั้น
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นก็เลยไม่มีนอนไม่หลับ
อ๋
อื
<laughs> ก็ง่วง
อ
ม
ก็ถึงนอนแล้วก็หิวถึงทานส่วนใหญ่
ครับ เออ
เออ
อ๋อคือให้ร่างกายเนี่ย
เออ มันบอก
มันบอก
เพราะว่าร่างกายเรานี่มีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งนะ
ครับ
อืม
ชื่อ body clock
ค่ะค่ะ
หรือเรียกว่านาฬิกาชีวิตเช่น
ค่ะ
อืม
เราบอกว่าเอ๊ะเราหิวเพราะอะไรเราหิวเพราะร่างกายเราบอกว่าเราควรจะต้องทานอาหาร
ค่ะ
อืม
เราควรเราเพลีย ร่างกายเราบอกว่าเราก็ควรจะนอนและพักผ่อนอย่างนั้น
อืมค่ะ
อืม
เป็นต้นหรือหนาวเราก็ใส่เสื้อผมก็เลยใช้นาฬิกาเรือนนี้มาแต่ไหนแต่ไรละ
โอ
อืม
เคยเขียนหนังสือ
้
อืม
เล่มหนึ่งชื่อกินและอยู่แบบวิกรม
ค่ะ
ก็โดยที่ยึดเอานาฬิกาเรือนเนี้ย
ครับ
มาสะท้อนให้เราเห็นว่า
ค่ะ
ชีวิตเราเนี่ยถ้าเราปฏิบัติตนตามธรรมชาติ
อ่า
อืม
หรือตามสิ่งที่ร่างกายเราบอกมานั้นอันนั้นง่ายที่สุด
ค่ะ
กระเพาะก็จะไม่มีเห็นไหมโรคประสาทก็จะไม่เกิดถามว่าสองโรคเนี่ยมีเชื้อโรคหรือเปล่าล่ะ
อ่า ไม่มีนะ
อืม
มันอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่ตัวเราปฏิบัติ
อ่าใช่
อืมอืม
ฉะนั้นก็เลยปฏิบัติตามความรู้สึก
โอ้โห อันนี้เรียกว่าอยู่กับตนเองเลยนะ
ใช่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 
ใช่ไหมคะ
อืม
นี่คือทำเลยนะคะผู้ทำเนี่ยเขาให้อยู่กับตัวเองให้รู้จักตนเองแต่คนเราทุกวันนี้เราให้ภายนอกเนี่ยมากำหนดเรา
อ๋องั้นนะฮะ เพราะเราถูกสิ่งแวดล้อมผลักดัน
ค่ะ
อืม
นาฬิกาเราเนี่ยเป็นตัวผลักดันรู้ไหม
ค่ะ
อืม
ว่าตอนนี้กี่โมงจะต้องไปนู่นจะต้องไปนี่
อืม
ค่ะ
ตอนหลังผมมานี่ก็เลยไม่ค่อยมีกฎเกณฑ์ก็ทำตามโปรแกรมนะแต่ไม่
อ่าใช่
อืม
บีบคั้นตัวเองมาก
อ
เออเออืเออเออเออ
ม
ก็เลยเอานาฬิกาชีวิตตัวเองนั่นแหละเป็นตัวที่ประกอบเราก็ยึดโครงของการละเวลาหรือตารางแต่เราก็เอาไอ้นาฬิกาชีวิตตัวเนี้ยมาประกบ
เออเออเออ อืม
อ
อืมื
มอันนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าเหตุผลที่บอกอุ้ยได้สิคุณวิกรมเป็นมหาเศรษฐีแล้วนี่สามารถที่จะกำหนดอะไรก็ได้
เออฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกันถูกไหมฮะใครๆก็
อืม
เกี่ยว
ทำได้
กันเหมือนกันเพราะว่า
เกี่ยวเหรอคะ
เราวันนี้ยังต้องทำมาหารับประทานอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องยึด แต่ในขณะเดียวกันเราไม่ใช่ยืนเป็นกระต่ายขาเดียว
อืมอืม
ค่ะ
เราก็ต้องสองขา
อืม
อ่า
ครับ
อีกขาหนึ่งก็ด้วยเหตุผลแล้วก็ธรรมชาติ
อ่านี่ไงต้อง balance ให้ได้
อ่าฮะ
ให้มันเกิดความ
ความ
อ่าฮะผสม
สมดุล
สมดุล
ผสานกันผสมผสาน
สมดุล ไม่
อ่า
อ่าฮะ
เช่นนั้นเนี่ย
ครับ
ถามว่าวันเนี้ยทำไมคนเราเนี่ยทำไมต้องเข้าไปหาเรื่องของการนั่งสมาธิ
ค่ะ
อืม
เพราะอยากให้จิตสงบ
อืม
ให้จิตสบาย
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมคนเนี่ยบางทีเครียดมากๆเนี่ยถามว่าความเครียดนี่ช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
ค่ะ อืม
ไม่มีเลยนะ
ค่ะ
ความเครียดนี่ไม่ได้ทำให้เรา มีผลดีกับตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้ความเครียดของเรานั้นน้อย
ค่ะ อืม
อืม
แล้วเราก็ทำตามโครงเวลาได้ดีแล้วก็ทำตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นั่นคือนาฬิกาชีวิตก็เราก็จะได้ทุกอย่าง
ใช่
เห็นไหมครับ
อืม
นะคะโดยเฉพาะเนี่ยไอ้ ความสุขไอ้ความไม่เครียดเนี่ยสำคัญมากเดี๋ยวนี้คนในเมืองต้องการมากว่าทำยังไงไม่ให้เครียดเพราะมันเครียดเหลือเกิน
อืม
ก็เวลาเราตื่นมาเนี่ย ในเงื่อนไขเดียวกันนะ
ค่ะ
ครับ
สมมติเราตื่นขึ้นมาตอนนี้เราตื่นขึ้นมาเป้ง แล้วก็ผิวปาก สมมตินะ
ค่ะ
คนคนเดียวกันเวลาเดียวกันแต่พฤติกรรม นะการกระทำที่ต่างกัน
อ่า ค่ะ
สมมติเราผิวปาก เราเดินออกมาจากห้องน้ำนะนอกจากผิวปากแล้วก็ดู สังเกตดูอะไรทุกอย่างทำไมผมถึงมีสวน ทำไมผมถึงมีสิ่งแวดล้อมที่เป็นสัตว์
ค่ะ
เพราะนั่นคือธรรมชาติ
อืม
ธรรมชาตินี่จะจูงจะนำเราเนี่ยไปสู่ความสมดุล
อืม
และความสมดุลที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมในความคิดอย่างเนี้ยมันก็ทำให้เราทำไมได้ดีอ่ะ
อืม
ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดเราแบบเดียวกันเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บมองอะไรก็ขวางไปหมดเลย
อืม
มองอะไรก็เครียดไปหมดเลย
ครับครับ
ค่ะ
คนคนเดียวกันสิ่งแวดล้อมเดียวกันเงื่อนไขเดียวกันแต่อยู่วิธีการที่เรามองและกระทำ
อืม อืม
ถ้าเราปฏิบัติตนในลักษณะอย่างที่ว่าเนี่ย ผมว่าเราได้กับได้นะ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีต้นทุนเลยในเรื่องของความคิด
อืม
อ่า
อืม
ความคิดของเราเนี่ยมันมีต้นทุนนะ
อืมอืม
ค่ะ
ความฝันมีต้นทุนไหม
ไม่มี
อืมอืม
ความคิดก็ไม่มีต้นทุนถ้าเราคิด
ค่ะ
ครับ
ดี
ค่ะ
อืมอืม
คิดดีมีอะไรเสียหาย
อืมอืม
อ่า
แต่ถ้าคิดไม่ดีมองอะไรก็ขวางมองอะไรก็ขัดตาไปหมด
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ไอ้นั่นก็ทำให้จิตใจเราทำไมล่ะ
โอ้โหไม่
ไม่สบาย
อืมอืม
สบาย
พอไม่สบายเสร็จปั๊บประสิทธิภาพ
โอ้โหลดลงหมดเลยนะคะ
แล้วถามว่าพวกนี้เกิดจากใคร
จากเรา
อืม
ใช่
อืมเราทำเองทั้งนั้นแต่เรามองไม่เห็นเราคิดว่าคน
อืม
คราวนี้มันมีหลัก
อื่นทำ ค่ะ
ถ้าเรามีหลักหรือเรามีวิธีการมอง
อืม
ค่ะ
แล้วก็นำไอ้หลักที่เราเห็นว่าเหมาะสมถูกต้อง
อ่า
มีประโยชน์
ค่ะ
แล้วก็ดีงามเอาพวกนั้นมาปฏิบัติ
อืม ค่ะนะ
ผมก็อาศัยในสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเราไม่รักตัวเรา
อืม
เอ๊ะแล้วแมวที่ไหนจะมารักตัวเราเท่ากับตัวเรา
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
เอ้าเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าก่อนการรักตัวเนี่ยก็คือการมองดี
อืม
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 มีความสุข
ค่ะ
ครับ
ผิวปากสิ
เออเออ
อืมอ่า
มองกระจกก็ดูที่ตรงไหนดีไม่ดีแล้วก็ติชมเราตัวเราเอง
เออ เออ
อ่า
ไม่ต้องให้คนอื่นติชม
เออเออเออ
ค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อเราเข้าใจแล้วรู้จักตัวเองเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเราก็จะ
ค่ะ
อืม
รู้จักตัวเราเองมากขึ้นมากขึ้น
อืม
อืม
ในทั้งวัน
อืมอืมฮะ
อ่า นี่ไง
ฮะนี่ไงที่คุณ
มองแบบวิกรม
เนี่ยคาถาชีวิตเล่มสองเนี่ยที่เขียนไว้นี่ไงที่เราบอกผมอ่านแล้วเนี่ยนะฮะผมก็บอกว่าเออเราต้องไปคุยกับคุณวิกรมนะคุณวิกรมบอกว่าทรัพย์สินของมนุษย์คือการคิดดี
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ใช่
นะมันไม่ใช่โภคทรัพย์
เราทำได้เลยนะคะ
ก็ใช่ไหม
คุณเพิ่มทรัพย์ได้ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา
เมื่อกี้ไง
ค่ะ
ทรัพย์ในชีวิต
ค่ะ
ทรัพย์ทางสติปัญญาก็คือคิดดี
ใช่ ใช่เขาเรียกอริยทรัพย์นะทรัพย์พวกนี้เนี่ย
ใช่ไหมยิ้ มแย้มมีจิตใจเบิกบาน
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ก็ทำให้จิตสบายจิตสบายกายก็ดีใช่ไหมครับในแง่สรีระมันก็ดีไปด้วย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
นะแต่ถ้าเช้ามาคิ้วชนกันละ
อืม
ผมว่าวันนั้นมันคงเศร้าตรมทั้งวัน
ค่ะคืออันนี้บางคนเนี่ยสติ
อืม
เรียกดึงกลับมาไม่ได้
อืม
พอเราหงุดหงิดแล้วเราก็ไม่ฝืนตัวเองที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมาคิดดี
อืม อืม
เราก็จะยิ่งแบบว่าไปเรื่อยเปื่อยวันนั้นทั้งวันเนี่ยนะคะกลายไปไม่ได้เลยทำร้ายตัวเองทั้งวันเลย <laughs> แต่ถ้าเราคิดได้อย่างที่เนี่ยคุณวิกรมหรือคุณผู้ชมเนี่ยนะในตอนเช้าแบบนี้คุณวิกรมกำลังพูดถึงเรื่องของเนี่ยการที่เราสามารถจะคิดดีได้แต่เช้าเลยแล้วเราก็สำรวจตัวเองได้เลยว่า
อืมอืม
ก็
ตอนนี้เราคิดอะไรอยู่
จุดเริ่มต้นถ้าเช้าเราคิดดี
ค่ะ
ด้วยการที่เรามองทุกอย่างเนี่ยในทางบวก
อืม
ผิวปาก
ทำอะไรก็ได้ที่เราชอบใช่ไหมคะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสกับตัวเอง
ครับ
นะฮะอันที่สองเราก็พูดแต่ในสิ่งที่มีประโยชน์
ที่ ดี อื
อืม
ม
นะ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าอันนั้นดีแล้วเราก็พูดแต่ในสิ่งที่มีประโยชน์
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอพูดในสิ่งที่มีประโยชน์คนข้างๆก็ฟังแล้วดี
ค่ะ
นะฮะยิ้ม
อืม
ตอนที่พูดไปแล้วยิ้มเนี่ย
อืม
ผมว่ามีต้นทุนหรือเปล่า
อืม
อืม
เนี่ยถ้าคน
ไม่มีนะ
อืม
เราเนี่ยถ้าพูดแล้วก็หน้าตาคร่ำเครียด
อืม อืม
ค่ะ
ไอ้นี่ต้นทุนสูงแหละ
อืม ขาดทุนด้วยซ้ำ
ใช่ไหมต้นทุนสูง
เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะต้องควักเงิน
เออ
ไปบำบัดหน้าไปทำรักษาโรค
เออก็ได้นั้นไง ครับ
คนที่อยู่ข้างๆ
ฮะ
ก็ไม่มีความสุข
ใช
ค่รับ
แต่ถ้าเราพูดไปแล้วก็ยิ้มอย่างเหมาะสมไม่ใช่ยิ้มแบบไร้สติ
ครับ
ค่ะ
ก็จะหาว่าบ้องอีก
ฮะ
อ่าค่ะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนั้นแล้วทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ล่ะ
ค่ะ
อืม
อะไรก็ได้ที่เราทำเราอย่าทำบุญเพื่อหวังบุญ
เออ ค่ะ
ครับ
เพราะการที่เราทำบุญนั่นน่ะคือการที่เรามีความสุข
ค่ะ
การทำบุญก็คือทำในสิ่งที่เราเห็นว่าเหมาะสมถูกต้อง
อ่า
สมมติว่าอย่างนั้นนะ
อืม ครับ
ถ้าเรามาพูดบอกว่าอย่างนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ย3ข้อเนี่ยเริ่มมาอย่างนี้ไป
อ่าฮะ
อืม
เราจะมีความรู้สึกทั้งวันว่าเป็นไงเอ่ย
อืม
แล้วมันไม่ใช่ทั้งวันมันจะต่อเนื่อง
อืม ค่ะ ไปถึงวันพรุ่งนี้
เป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ไปเรื่อยๆแล้วผลแห่งการกระทำเหล่านี้เนี่ยคนจีนเขาบอกว่างี้不做亏心事不怕鬼叫门ก็หมายความว่าถ้าเราไม่ทำความชั่วร้ายเนี่ย
อืม
กลางคืนเราไม่กลัวผีมาเคาะประตู
ค่ะเรื่องราวของคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะคะก็จะอยู่กับเราตลอดเดือนเมษายนนะคะวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันแรกสำหรับการพูดคุยเท่านั้นค่ะแล้วก็เราก็อยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ไทยด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
เรื่องราวข้อคิดต่างๆของคุณวิกรมเนี่ยเรียกว่าสามารถจะนำมาใช้ได้ทันทีเลยทีเดียว
อืม ครับ
นะคะในเรื่องของการคิดดีในเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราทำได้นะคะอายก็
ฮะ ครับ
นำมาสู่ในเรื่องของความเป็นสิริมงคลความเจริญในชีวิตนะคะอาย
ครับเป็นการพูดเรื่องของธรรมะแต่เป็นภาษาแบบพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านพวกเราเข้าใจง่ายนะคุณวิกรมเวลาเราคุยอะไรกันเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ความนอบน้อมความรู้จักอะไรนะตนเองอะไรเงี้ยคำพวกนี้นะครับแต่ว่าเป็นหลักที่เอาไปใช้ได้นะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะคะกลับมาติดตามได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือคุณวิกรมเคยบอกคุยกับเราเนี่ยนะคะตอน แรกครั้งแรกๆที่9 ปีที่แล้วนะคะแล้วที่คุณวิกรมก็บอกว่าเนี่ยผมยังไม่เป็นคนดีผมเนี่ยกำลังเดินทางไปสู่ความเป็นคนดีทีนี้เนี่ยพอมาวันนี้ปั๊บเนี่ยคุณวิกรมเนี่ยพูดถึงเรื่องของการเนี่ยคิดดีแสดงว่าคุณวิกรมเนี่ยก็พัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงมากเลยทีเดียวอันนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
9ปีที่แล้ว ผมเล่มนี้เนี่ยขายไปแล้วเนี่ยเดือนแรกก็ขายไปล้านกว่าเล่ม
อืม
แล้วเล่มหนึ่งเนี่ยผมต้องมาซับซิได้หรือต้องมาโป้เนี่ย
อืม
เล่มละเกือบ10 บาทแต่ผมเนี่ยได้ทำความดีก็คือแบ่งปันแล้วอันนี้ก็เป็นความรู้การที่
อ่า
อืม
เป็นความรู้เนี่ยมันก็สร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
ให้คนเราเนี่ยมีความสามารถมีความเข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็รู้จักแยกแยะในสิ่งที่ถูกควร
อืม คือในหนังสือเล่มชีวิตใหม่เล่ม2เนี่ยถ้าท่านอ่านเนี่ยจะเห็นว่าคุณวิกรมเนี่ยเดินทางโดยเฉพาะเส้นไซบีเรียแล้วผมก็คิดว่านี่ต้องมีเห็นอะไรมากคือ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะก็เลยอยาก
ในแง่ธรรมะคุณวิกรมเห็นอะไรครับไปเห็นโลกกว้างขนาดนั้นครับ
อะไรบ้าง